You're telling what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่ผม kainoiz Channel อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้จะมาเล่น Roblox ใน map Breaking Point กันนะครับทุกคน
เย
เป็น map
้
แนวอะไรนะเพื่อนเพื่อนทันเป็น map แนวอะไรนะ
เป็นแมปแนว เออเป็นการทรยศซึ่งกันและกันอ่ะ
แบบนี้มันช่างเหมือนกับพวกเราเหลือเกิน
เป็นแมปที่ระบายอารมณ์ได้ง่ายมาก
อ๋อ เป็น map ที่เราต้องเชื่อถือกันและกันใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่แน่นอนท่านผู้ชม ก็แบบเนี้ยแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับท่านผู้ชมเริ่มเกมเริ่มแล้ว
จะได้ยิงเพื่อนกันเองได้
ใช่ เพราะว่า เราก็สามารถได้แก้แค้นเพื่อนกันได้นะฮะ ผมได้ลองเล่นมาตาหนึ่งแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็ บางกิจกรรมมันก็จะสุ่มว่าเป็นมีดอย่างเงี้ยเลือกให้ใครจะโหวตใครใครจะฆ่าใครอะไรอย่างงี้ใครจะได้มาสู้กัน เหมือนเราเป็นศาลแล้วก็โหวตอะครับท่านผู้ชม โหวตว่าใครจะสู้กัน บางด่านมันก็จะแบบสุ่มปืนให้เราอะท่านผู้ชม แบบ
ให้ยิงกันเอง
ให้ยิงกันเองอะท่านผู้ชมประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าจะมีปืนอยู่อันเดียว มันจะสุ่มให้ว่าจะยิงใคร
ฮะใช่ใช่ จะดี
ระบายอารมณ์ได้โคตรดีอะ
อืม มา
ผ่านไหมเนี่ย
อีกโอ้ยมันจะฆ่ากูเยส
โคตรเสียวอ่ะอู้โอ้โห
ใช้อันนี้เป็นสูตรนะฮะท่านผู้ชมเอามีดมาแทงที่ไฟเพื่อลดการมองเห็นของศัตรูและเราด้วยนะฮะ
แล้วเลยตัวเองก็มองก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ใช่ใช่ มาดูใครจะฆ่ากันได้ แม่งศึกนี้แม่งมีการปามีดด้วยท่านผู้ชมปามีดกดตัว E นะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
เอาเว้ยโหวตมึงกับใครอะ
อ้าวเฮ้ย โอ้
ทำไมกูโหวตไม่ได้อะมือกูไม่ขยับให้โหวตอะ
ไม่นะ ไม่
เฮ้ยมาดูมึงเลือกใครมึงเลือกใคร
ไม่ ไม่
มึงไม่เลือกกูอะ ดีแล้ว
ไม่มันเลือกเอง เฮ้ยวิรอดเฉย
มาเอาวะทำไมกูเอามือเลือกไม่ได้วะไอ้เหี้ยมือกูนิ่งอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ มันเลือกไม่ได้พี่มันจะสุ่มว่าใครจะได้ นั่นแหละ มันน้อยพี่ไก่
เอาเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหวันช็อตเลย
กำลังจะกินน้ำเลยท่านผู้ชมโดนปามีดใส่เลยอ่ะท่านผู้ชม <sighs> แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ผมรู้เงินก่อนผมมีเงินกี่บาทวะ
อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย
ผมมีเงินอยู่ 0 บาทท่านผู้ชม
เฮ้ยไม่นะ อ้าวอ้าว
<sighs> ชีวิตมันน่าเศร้า
อ้าว
เดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้ของทันกันนะฮะอ้าว
พี่ไก่
ทันก็แตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอ้โหทำไมนูบอย่างเงี้ย โคตรเลย
นอนตายข้างๆพี่เลยนะไม่พี่ไม่รู้หรอก
ไกด์เคยใช้อะไรเกี่ยวกับหน้าเกี่ยวกับตัวบ้างปะเนี่ย
ในดีผมยังตายแบบมีศักดิ์ศรีกว่าคนอื่นเขา
<laughs> มีศักดิ์ศรียังไงวะ
ตายเอาตูดไปทับหน้าพี่อ่ะ
<laughs> ก็เกินไปแต่ว่าแต่กูอยากเห็นศพว่ะ
นู่นนะพี่อยู่ฝั่งนึง
เอาเฮ้ยมึงอย่าบังดิวะโอ้มึงก็เกินไปมึงแม่งโคตรทุเรศเลยว่ะท่านผู้ชม
นั่นน่ะ
เฮ้ยไฟแม่งก็ปิดไฟทำไมวะอ้าวศพกูหาย
อ้าว ร่างพี่หายไปแล้ว
โหก็แย่เกินในคนเนี้ย อ้าวกระเด็นมาติดขอบกำแพงโอ้โหโชว์ตูดให้อีกหันตูดไปปุ๊บปุ๊บ
เสียบคาตูด
เป็นคนที่ไม่ดีนะคะคนเนี้ย ถือมีดซะด้วย
โอ้มัน
เจ๊ไอคนนี้ชนะว่ะเดี๋ยวมาตาต่อไปกันเลยตาต่อไปผมจะแบบโชว์ส เต็ปเอาจริง
Let's go
น่าจะโม้ครับท่านผู้ชม มาผมเอาจริงแล้วนะครับท่านผู้ชม
ดูดิว่าค่าต่อไปจะเป็นอะไร
ถึงเอาจริงมันก็ไม่ได้อะไรเกมนี้มันต้องลุ้นดวงนะครับท่านผู้ชม
<chuckles> ดูดิว่าใครจะใจดีกับพวกเราแค่นั้นก็พอแล้ว
แน่นอน ใช่ขอให้เกมนี้ใจดีกับพวกเรานะฮะ
อุ๊ย อุ๊ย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 
อ๋อ เกมนี้ให้เราตกปลาครับท่านผู้ชมมันจะมีเบ็ดตกปลามาให้ตกปลานะครับ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ นี่มันนี่มีเนี่ยเราก็สามารถเอาเมาส์ไปชี้คนที่อยากให้โดนฆ่ากันได้นะฮะจะมีสองคนที่โดนนะฮะ
เอา ไปเลือก เอาให้มาแบบว่าสุ่มแบบฆ่า
มีคนบอกให้เลือกคนเนี่ยมีอ่ะกูเลือกมันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เออ แหมไม่เป็นไรมากโชคดีไป
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับไปไหนอ่ะกลับมาทำไมอ่ะครับท่านผู้ชม
คุยกับสาว
เอาเอา
โอ้โหก็เกินไป
เอาแล้วมันไม่ฆ่ากันเองอ่ะเอา
เอามันไม่ฆ่ากันนะโอ้โหโคตรแย่เลยพวกเนี้ยท่านผู้ชม
โอ้จบการ
ท่านผู้ชมถ้าเล่นแบบเนี้ยเราอย่าเล่นเป็นทีมนะครับเกมนี้ต้องแตกหักและทรยศเพื่อนกันนะ เราสามารถเนียนที่จะเป็นเพื่อนกับคนนั้นได้แล้วก็แอบฆ่าจนจุดข้างหลังนะฮะท่านผู้ชมครับ
มาจริง สองคน
โอเคนะครับท่านผู้ชมจำแบบผมไว้นะฮะ มาโหวตใครดีไอ้ทันตายยัง
มาอาชิกันสองคนว่ะ
ไอ้ทันตายยังอะครับทันตายยัง
ยังยัง ยังยัง
กูด่าโต
ทันตายยัง
อุ้ยอุ้ยยังยังยังอยู่ข้างๆพี่เนี่ย
อ๋อโอเค ไหนข้างมึงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโหวตใครวะ
ไหนทันอ๋อมึงอยู่ทางโน้นโหวตมึงโหวตมึงกูโหวตมึงดีกว่า
เออ
ฮ่าฮ่าเรา
เจ๊เจ๊
ปุ๊บเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ก็เกินไปท่านผู้ชม
เฮ้ยถูกเลือกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยผมกะจะแบบ
อ่า
จะตีไฟสักหน่อยท่านผู้ชมแม่งโคตรแย่เลย
เออเฮ้อ
เข้ากับเราได้ลงคอแล้วครับเพื่อนคนเนี้ยอยากคบเป็นเพื่อนกันนะครับคนเนี้ย
เอ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ย โดนอีกแล้ว ฉันรอดเฉย โหวตไป
ท่านผู้ชม
อ้าอย่าบดข้านะ ข้าเป็นคนดี
ห้าคนดีก็ แม่งเพิ่งฆ่ากูเมื่อกี้อะ
เป็นการเกมกันเหรอ โหนอนนอนตายบนที่ตกปลาซะด้วย
โอ้โห
เอ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่ไม่ไม่มันไม่ดีมันไม่ดี
มาดูมาดูมีปะทะใคร
มันไม่ดี
ไอ้ทันตายยัง
เออยังยัง
โห ผมนี่ตายแบบโคตรเท่ท่านผู้ชมเอาศพผมหายไปต่อหน้าเลยท่านผู้ชม
โอ้
เฮ้ยไอ้ทันโชว์ที่หนึ่งดิ โชว์ที่หนึ่งดิกูรู้มึงทำได้เว้ย กูรู้มึงทำได้
วาดูนะ
ทันกูรู้เอ้ยพี่ภูเข้ามาเฉยว่ะเขาเข้ามานะครับท่านผู้ชมแต่เขาไม่คุยในดิสนะฮะท่านผู้ชม
เอ้ยได้เฉยอันดับหนึ่ง
ใช่ไงเยสเอาว่ะเยสเยสไอทันเอาทำได้ครับทุกคนไอทันทำได้ครับทุกคนไม่น่าเชื่อเลยคนเนี่ย
นี่แหละ แน่
คนอย่างเงี้ยมันทำได้ครับท่านผู้ชม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆเบาๆเฮ้ย
โอ้โหไอคนนี้แม่ง ไอเหี้ยเมื่อไหร่มึงจะออกไปวะมึงทำให้บ้านเมืองล่มจมเนี่ยไอเนี่ย
โอ้ my god
ลุงข้างบ้านผมแม่งโคตรแย่ท่านผู้ชมแม่งไม่ออกกันสักที
เออเฮ้ย
หยอกๆนะหมายถึงลุงข้างบ้านนะครับท่านผู้ชม
ระวังระวัง
หมายถึงลุงข้างบ้านนะครับ
ระวังเล่น
ไม่ได้หมายถึงคนอื่นไม่สินใจ
อ๋อลุงข้างบ้าน
ตอนนี้ผมต้องแบบเล่นดีๆนะท่านผู้ชมเปิดโหมด God Super Saiyan 4อะครับท่านผู้ชม
อ้าวด่านเดิมว่ะ
อ้าว ได้ตกไปอีกแล้ว
อ้าวไม่ใช่มันไม่ใช่ด่านเดิม ฮ่าไม่มีลูกกระสุนปืนเสียใจจัง
ไอ้ เหี้ยแม่งไม่มีลูกกระสุน
เอ้ยข้างๆผมข้างๆผม
ท่านผู้ชม
ข้างๆผม
เมื่อกี้มันโคตรแย่เลย
เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผม
ใครเป็นอ่ะอ๋ออันนี้เป็นแบบมันจะสุ่มเลือกฆาตกรใช่ไหม
เอ้ยไม่ไอ ใช่ใช่พี่
อ๋อคิดว่าแบบมันจะสุ่มปืนให้คนหนึ่ง
มัน นั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีคนหนึ่งอ้าวเอ้าอันนี้ไม่ถูกเอ้าโอ้
โคตรแย่ท่านผู้ชมใครแม่งเป็น
โอ้โอ้
เอ้ยไอ้เหี้ยข้างๆกูโดนโอ้ยไอ้เหี้ยทุกคน
พี่ภูมิพี่ภูมิเป็นพี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิเป็นพี่ภูมิ
พี่ภู เป็นพี่ภูเป็นอุ้ยกูไม่ได้เป็น
เฮ้ยผม เลือก เฮ้ยผม
เอาพี่ภูดีแล้วทำไมมันเลือกกูอ่ะ เอาเฮ้ย
ลาก่อนพี่ไม่นะพี่
ไม่โอ้โหอะไรวะแม่งชนะกันเลยท่านผู้ชม
อ้าว เฮ้ยคนชั่วนี่หว่า
เออก็เกินไป ท่านผู้ชม มันเกมได้ไงอ่ะ ตอนแรกผมจะฆ่าไอ้ทันได้แล้วท่านผู้ชมแม่งกระสุนไม่ออกโคตรแย่ท่านผู้ชมเฮ้ย
เฮ้ย โดนผมเยอะเกินไป
ทำไมเฮ้ยทำไมเหมือนมันรู้ว่าเป็นกูวะ เออ
ก็มาตายข้างๆพี่อ่ะ
ไม่มันไม่เกี่ยวเลยเว้ยมันพวกแม่งจะโหวตกูตั้งแต่ตาแรกแล้วเว้ย เหมือนมันแบบเหมือนมันใช้แฮกอ่ะมันรู้อ่ะ
อุ้ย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 ปืนเปเฮ้ยอันนี้ทรยศกันอันนี้ทรยศ
เฮ้ยปืนว่ะมีปืนว่ะ เฮ้ยรอบนี้ใครจะได้ปืน อ้าวไอ้อ๋ออ๋อ ไอ้เฮียดิ ไอ้เฮียดิ
ยิงอย่างเร็วอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยเอ้า
แบบ เอาได้โอ้โห
เอ้า เอ้า
เอาทันเราเป็นเพื่อนกัน
เอ้า
เราเป็นเพื่อนกันเว้ย
ได้สู่สวรรค์เหมือนกันแล้ว
แบบ แม่งได้ปืนใช่ไหมแม่งยิงกูเลยแบบไม่ลังเลเลยไอ้เฮียคนเนี้ย
โอ้ ยิงเร็วมากเลย
แม่งยิงแบบไม่ลังเลเลยโอ้โห คนนี้แม่งทำได้ยังไงวะ
พี่ภูมิอย่างชั่ว
ไอ้เฮีย
<chuckles>
โอ้โหไม่ค่อยเกินไปคือแบบปืนเลื่อยไปให้มันใช่ไหมฟึบแม่งยิงกูเลย
โอ้ อยากจะเอาเมาส์ชี้กันไว้อะเอาเมาส์ชี้ไว้เลยอะ
เออ โคตรแย่
ได้ปืนมาปุ๊บก็ยิงปั๊บเลยอะ
ถ้ากระสุนเอาควายตายไปโง่
อ้าว ตายไปอะดีแล้ว
โง่ตายไปคนอย่างเงี้ยชาติไม่ต้องการ อ้าวกระสุนไม่ออกวายวาย
อีกระทืบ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 
กระทืบกระทืบ พิมพ์บอกเขาอ่ะ แม่งฆ่ากูแบบไม่ลังเลเลย
<chuckles> อยากก็ไม่เหลือคน
ฆ่า ถ้ากูไม่ลังเลเลยคนเนี้ย ไอ้เหี้ยแป้มพิงกูแม่งหายว่ะมันมีตัวหายแล้วกูไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอะ เรียทุกคน
โอ้โห พี่มันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนนะพี่
ไม่ลังเลเลย ฆ่ากูไม่ลังเลเลย อะไร อะไรครับเนี่ยคนเนี่ยแม่งโคตรแย่นะดูนี่คือสีหน้าของคนที่ฆ่ายูทูบเบอร์อันดับหนึ่งในประเทศไทยของ Roblox แบบไม่ลังเลเลยนะฮะท่านผู้ชมไปประจานเขาได้เลยนะฮะคนเนี้ยท่านผู้ชมโคตรแย่ท่านผู้ชม
โม้ว่ะ
ส่วนนี้มีเพื่อนของผม Wonder Woman นะฮะใช่ปะใช่ Wonder Woman ไหม
แล้วก็
อ่ะฮะยังขำได้
น่าจะเห็นตั้งแต่ใต้น่าจะเห็นตั้งแต่ต้นคลิปเลย
โคตรแย่คนเนี้ย Wonder Woman แม่งเพื่อนเรา โดยคนนี้ท่านผู้ชมแม่งโคตรแย่ มาเดี๋ยวรอเกมตานี้จบแล้วเดี๋ยวผมกลับมาเล่นอีกตาดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตัดไปตอนเล่นอีกตากันเลยนะฮะ ไป โอเคนะคะท่านผู้ชมก็มาอยู่ในตาสุดท้ายกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมเราก็มาได้ที่เหมือนเดิมนะฮะด่านตกปลานะฮะท่านผู้ชมเอาเฮ้ยทันสู้ทันสู้สู้ทันสู้สู้เย้แค่
ไป
Wonder Woman เราโคตรโหดเลยว่ะท่านผู้ชม ดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชมคนเนี้ยแม่งโคตรโหดไม่อยากจะเชื่อ
เคยตอนอีเวนต์เคยไปตบหมาไม่ใช่เคยไปตบหนูมา
อ๋อ
มันก็เลยเก่ง
โคตรโหดเลยคนเนี้ย
ไปตบหัวหมาไม่ใช่ไปตบหัวหมาหุ้ยใช่ไปชงฉิงฉิง
ส่งไปอะทุกอันอะก็ใช้ดีนะ
ไปฉิงไปชงฉัง
มาดู
แต่ว่า
อุ้ยอุ้ย
เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าจะเปลี่ยนมาใช้
อารุ อารุ อารุ
Siri ฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องฟังก็ได้นะจ๊ะ
มาเอ็งต้องเฮ้ยอย่าเลิกกูเออสวย
ฮ่าไม่ได้ผมแน่นอน โอ้โห อุ้ยง่ายไป อุ้ยพี่ไก่พี่ไก่
สีเขียวๆปะ
ไก่เลือกใครอ่ะพี่ไก่เลือกใคร
เป็นขวดไม่แพงจ้ะ
พี่ไก่เลือกใคร
ฮะ
30 กว่าบาท
เอาเฮ้ยทำไมมันเลือกให้กูเองอะ
เอ้ย
มากูได้แก้แค้นเขาแล้วท่านผู้ชมผมเอาจริงแล้วผมจะแก้แค้นเขา
พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่สู้ๆพี่ไก่พี่ไก่ผมเป็นกำลังใจให้พี่ไก่
ฟุบปัดไฟ
โอ้ โห
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ยท่านผู้ชมโอ้ my god
อุ้ยเขาเปิดโปรอ่ะ
เขาเปิดโปรท่านผู้ชมคนเนี้ยโปรแน่เลยท่านผู้ชมชื่อว่าภูมิ01ฮะท่านผู้ชมก็ฝากไป report เขาคนนี้กันด้วยนะฮะเขาเปิดโปรแน่นอนฮะเขาปามีดแบบปาโดนผมเป๊ะเลยตลอดคนเนี้ยแม่งโปรจริงๆนะฮะท่านผู้ชมก็มาดูเขานะฮะอย่าผมประกาศใบประกาศจับใครสามารถฆ่าเขาได้ในทุกๆเกมนะฮะถ่ายรูปมาและแคปส่งมาที่บอกผมนะฮะท่านผู้ชมแล้วผมจะให้ค่าหัว
พวกเราฝากไป report ด้วยนะครับ อ้าวเขาตายแล้ว <laughs> เขาตายแล้ว
ตัวละ10 บาทนะฮะก็ทักผมมานะฮะท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ขอ5ไลค์เหมือนเดิมแล้วกันขอปิดคลิปเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมขอ5ไลค์นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ว้า
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับท่านผู้ชมก็และข้อถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างอยากให้ผมอัดแบบใดบอกผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตามผมไปยาวๆนะครับท่านผู้ชมเราจะไปสู่100 sub กันไปด้วยกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ว้า